แรกมีตอนนี้จะพาคุณย้อนเวลาไปพบกับการ์ตูนยอดนิยมขวัญใจวัยเด็ก นั่นคือแรกมีโดเรมอนในโลกนี้ครับ ตัวละครโดราเอมอนนั้นได้รับแรงบันดาลใจเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2512 เนื่องจากนักวาดการ์ตูนทั้งสองคนฟูจิโกะ ฟูจิโอะได้ลงโฆษณาการ์ตูนเรื่องใหม่ของเขาทั้งสองไว้ว่าจะมีตัวเอกที่ออกมาจากลิ้นชัก ในนิตยสารการ์ตูนฉบับต้อนรับปีใหม่ แต่ในความจริงแล้วทั้งสองยังไม่มีไอเดียเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้แม้แต่น้อยนะครับ เมื่อใกล้ถึงเวลาส่งต้นฉบับก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับทั้งสองเป็นอย่างมากฮิโรชิ ฟูจิโมโตะหนึ่งในนักวาดการ์ตูนได้เผอิญเห็นแมวจรจัดที่มักแอบเข้ามาเล่นที่บ้านของตนเองเป็นประจำ เขามักจะชอบจับแมวตัวนี้มาหาหมัด จนเวลาล่วงเลยผ่านมาจนถึง 4 นาฬิกาก็ยังไม่มีไอเดียเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องใหม่ทำให้ฮิโรชิโมโหตัวเองเป็นอย่างมากและคิดเลยเถิดไปว่าโลกนี้น่าจะมี time machine เพื่อย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต หลังจากนั้นฮิโรชิได้เผลอหลับไปด้วยความอ่อนล้า เมื่อเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาทำให้เขาตกใจว่าตนเองเผลอหลับไปได้อย่างไร จึงรีบวิ่งลงจากบันไดบ้านไปสะดุดกับตุ๊กตาล้มลุกญี่ปุ่นของลูกสาวที่ตกอยู่ที่พื้น เหตุนี้เองฮิโรชิจึงเกิดไอเดียขึ้นโดยนำแมวจรจัดมาผสมกับตุ๊กตาญี่ปุ่น สร้างออกมาเป็นตัวละครหุ่นยนต์แมวจากอนาคตคอยช่วยเหลือเด็กชายที่แสนจะไม่ได้เรื่อง และตั้งชื่อว่าโดราเอมอน เป็นคำผสมระหว่างโดราเนโกะกับเอมอนในภาษาญี่ปุ่น โดราเนโกะนั้นหมายถึงแมวหลงทาง ส่วนคำว่าเอมอนเป็นคำเรียกต่อท้ายของเด็กชายในสมัยก่อนของประเทศญี่ปุ่น โดราเอมอนเคยได้รับเลือกจากนิตยสารไทม์เอเชียให้เป็นหนึ่งในวีรบุรุษของทวีปเอเชีย และในวันที่ 19 มีนาคมปีพุทธศักราช 2551 มาซาฮิโกะ คามุระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่น ได้แต่งตั้งให้โดราเอมอนเป็นทูตสันถวไมตรีอย่างเป็นทางการ เพื่อช่วยในการประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมของประเทศ โดยนับเป็นทูตแอนิเมชันตัวแรกของประเทศญี่ปุ่น ส่วนพล็อตเรื่องนะครับโดราเอมอนตอนจบนั้นตามที่ทราบกันเป็นอย่างดีว่า คือมีที่มามาจาก fiction ที่ถูกเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต ทั้งในรูปแบบของ fan fiction ข่าวลือ หรือเมลลูกโซ่ โดยพล็อตนั้นมีหลากหลาย ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับความตายความฝันอุบัติเหตุ ซึ่งที่พบเห็นบ่อยก็น่าจะมีอยู่ 3 รูปแบบคือโนบิตะเป็นคนสร้างโดเรมอน โนบิตะป่วยเป็นโรคร้ายแรง เรื่องทั้งหมดของโดเรมอนเป็นเรื่องที่โนบิตะฝันไปเอง ซึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันคือพล็อตแรกโนบิตะเป็นคนสร้างโดเรมอน และโนบิตะป่วยเป็นโรคร้ายแรง บวกกับความฝันเรื่องโดเรมอนไปเอง แต่ว่าอย่างไรก็ดีโดเรมอนตอนจบทุกแบบนั้นล้วนเป็นเพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับ ยังไม่มีหลักฐานใดๆอย่างชัดเจน ทุกสิ่งล้วนมีจุดเริ่มต้น แรกมีจะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาทุกคำตอบ ติดตามฟังแรกมีได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ